น้ำต้มยำอร่อยมาก เข้มข้นมาก สุดๆ ขอพริกเผาเพิ่มนะครับ จะได้น้ำต้มยำแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาแกะกุ้งกัน กินที่นี่นะ แกะกุ้งไปเลย ตัวใหญ่บอกเลยนะ เราก็ดึงออก แล้วก็ดึง แกะง่ายอยู่นะ ก็ดึงตัวออก อย่างนี้เลย จะเหลือแค่นี้เลยนี่ นี้เลย แล้วก็ใส่หม้อ ตรงนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวเราแกะต่อ ก็ครั้งหนึ่งก็จะมาประมาณ ห้าหกตัวนะ ก็สั่งได้ตามที่ต้องการ นี่ดึงแป๊บเดียวออกเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เก่งอย่างเดียวอะชีวิตคือเรื่องกิน <laughs> เรื่องอื่นไม่เก่งเก่งเรื่องกินใช่ไหมใครเก่งเหมือนเราก็มาที่ร้านได้ นี่แกะกุ้งเรียงเลยสวยมาก หม้อเราเองนะเห็นไหม นะ สวัสดีครับ เอฟ ซี แก้วอายุน้อยร้อยโลนะครับ ตอนนี้เวลา เที่ยงคืนนะครับ เราอยู่กันที่ร้านชาบู สิบแปด มงกุฎนะครับ ก็เพราะว่าที่นี่ชำนาญเรื่อง ต้มตุ๋นนะครับ เรามาดูกันว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะครับ ราคาไม่แพงนะ หัวละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ รวมน้ำรวมอะไรก็หัวละ สองร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศร้าน แต่ว่าช่วงนี้ตอน เที่ยงคืนแล้วก็คนจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ธรรมดาก็ต้องรอคิวกันนิดนึงนะครับ นี่ สิบแปด มงกุฎเลยนะครับ เคยมากินแล้วแหละ แต่ว่าวันนี้มารีวิวกันนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สองร้อยสามสิบ รวมน้ำแล้วเนาะ โอเค รวมน้ำแล้วจะเหลือที่หัวละ สองร้อยสามสิบ แต่ข้อดีของที่นี่คือไม่จำกัดเวลาครับ นี่ มีสองชั้นนะครับ แต่เราเลือกโต๊ะ ตอนนี้เที่ยงคืนแล้วนะ คนก็จะน้อยนิดนึง ปกตินี่คนแน่นๆเลย นี่ เดี๋ยวเรามาสั่งกันนะครับ ก็ที่ร้านมีน้ำซุปให้เลือกถึง สิบเก้า น้ำซุปนะ ส่วนราคาเป็นตามนี้เลยครับ How to ต้มตุ๋น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า เด็กน้อยฟรีนะครับ น้ำดื่มเป็นแบบ refill นะครับ เบ็ดเสร็จแล้วทั้งหมดอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ บาท นี่น้ำซุป เดี๋ยวเราเลือกน้ำซุปก่อน เอาอะไรดีนะน้ำซุป งั้นเอาน้ำดำก็ได้ น้ำดำกับน้ำยำน้ำข้น จ้ะ งั้นเราจดออเดอร์ ตอนนี้ก็จดออเดอร์นะครับ ที่จะไปส่ง เอาหมูสไลด์ เนื้อสไลด์
เนื้อนุ่มเอาไหม
เนื้อนุ่ม หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวไปสั่ง ออเดอร์ก็จดออเดอร์ตามที่ต้องการได้เลย เราได้น้ำซุปมาแล้วนะครับ เราก็สั่งเป็น น้ำดำนะครับ แล้วก็ ต้มยำกุ้งซะเลย ให้มันแซ่บๆ นี่ แล้วก็ ที่ร้านก็จะมีน้ำจิ้ม สุกี้ให้ก่อนนะครับ แต่ว่าเราสามารถสั่งเพิ่มได้ แล้วก็เดี๋ยวมีน้ำจิ้มอื่นๆด้วยซีฟู้ดกับน้ำดำ พอนสึพอนสึพอนสึ ก็คือเป็นงา เราเติมน้ำจิ้มก่อน เดี๋ยวขอพริกกระเทียมเขานะครับ เนี่ยเติมน้ำจิ้มแล้ว ขอพริกกระเทียมเขา รอน้ำเดือดเนาะ เปิดไฟก่อน อันนี้ชุดน้ำจิ้มที่เขาเสิร์ฟเพิ่มให้นะครับ เราก็สามารถสั่งได้หมดเลยนะ มีพริกกระเทียม มีซีฟู้ด มีจิ้มแจ่ว มี น้ำจิ้มซอสดำโชยุนะครับ ตามนี้เลย เริ่มเดือดแล้ว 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 ต้มยำน่ากินมาก ข้นมาก เริ่มเดือดแล้วนะทุกคน ตอนนี้ เดี๋ยวเราเริ่มทยอยใส่แล้วนะ อันนี้เป็นหมู ใส่ไปเลย ลูกชิ้น ใส่แล้วนะจ๊ะ อันนี้เนื้อ เราจุ่ม อุ้ยเนื้อน่ากินมากเลยอ่ะ ดูสิ น่ากินสุดๆ โอ้ มาแล้ว เดี๋ยวเราให้ดูอันใหญ่ มาแล้ว มาเสิร์ฟแล้ว จ้า นี่ เมนูทั้งหมดที่เราสั่งไปล็อตแรกนะนี่ล็อตแรก เป็นไงครับ กุ้งที่นี่ตัวใหญ่นะบอกเลยดูดิ ตัวเบลเลอร์เลย นี่ใส่ลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรารอเดือด อ่าคนๆหน่อย ผักล้นๆวันนี้มีผักล้นๆด้วยนะ ใส่ไปตามต้องการ อันนี้เครื่องต้มยำแบบข้นมาก นะครับ หมูลงไป ต้มยำหมูวันนี้เมนูต้มยำ กุ้งเดี๋ยวต้องแกะกุ้งว่ะเพราะว่ากุ้งแกะแล้วมันจะอร่อยมาก เดี๋ยวจะให้ดูกุ้งนะว่าตัวตัวใหญ่แค่ไหน นี่ กุ้ง ตัวใหญ่นะ ใส่ลงไปเลยกุ้ง บางคนก็ทำแบบเนี้ย ห้อยแบบเนี้ยบางคนเขาก็ทำแบบเนี้ย ห้อยกุ้งเรียงๆนี่ แล้วมันจะสุกไหมอะถ้าห้อยเรียงๆแบบนี้ <laughs> ก็คือไม่ได้กินอยู่ดีอะนะ นี่นี่นี่เดี๋ยวเขาเอาน้ำราดเอา ก็จะเรียงเรียงกุ้งแบบนี้ เห็นบ่อยนะคนมาเลี้ยงกุ้งอ่ะ ก็ร้านจะอยู่ได้เหรอ แค่สองร้อยสามสิบเองกินกุ้งแต่ว่าเราสั่งเพิ่มไหมสั่งเพิ่มแน่นอน อืม เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะครับตอนนี้ มีพริกเผาด้วยนะน้องเข้ามาให้เพิ่มสำหรับใส่ต้มยำกุ้ง น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวเรามากินกัน นี่กุ้ง จิ้มซีฟู้ด จิ้มซีฟู้ดเลยนี่ กุ้งตัวใหญ่นะ โอ้ อร่อย แล้วก็ ฝั่งนี้เป็นเมนูแบบนี่หมู หมูต้มยำ กินก่อน อืม น้ำต้มยำเขาอร่อยเข้มข้น อืม ชิมน้ำต้มยำก่อน อร่อยนะ เหมือนต้มยำมาม่าเลยอร่อย วันนี้ขอพริกเผาเพิ่มไหม พอดีหมดมันกุ้งมันหมด อืม อันนี้เลย อันนี้แมงกะพรุน นี่แมงกะพรุน น่ากินมาก บางอย่างอาจจะต้องลวกนะ เพราะว่ามันหด อันนี้หมึกกรอบ อืม อืม กินกุ้งอีกตัว อืม อร่อยมาก ครับไม่ไรจ้ะ ครับ นี่เป็นอุด้ง อุด้งกับเนื้อนะ ใครชอบกินอุด้ง เข้ามากินที่ร้านนี้ เพราะว่ามีเส้นอุด้งด้วย อืม อุด้งนิ่มมากนะครับ กินกับเนื้อเนี่ย เนื้อหมู นุ่ม อืม อืม อุด้งนุ่มมากครับ นี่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  กินกุ้งเลยนี่ หนึ่งรวบแบบนี้ อืม โอ้โห น่ากินมาก สดแล้วแหละ อ่า เดี๋ยวลงหมึกต่อนะจ๊ะ โอ้โห ปลาหมึกนี่ลวกแป๊บเดียวสุกเลยนะเนี่ย สดสด อืม กินกับทะเลแซ่บมาก อันนี้แมงกะพรุนนะครับ แมงกะพรุนลวก สายทะเลหากินแถวนี้เลยจ้ะ ว้าว อันนี้ปลาดอลลีนะครับ อ่าลวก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  ดูสิ น่ากินมาก แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ขาวจั๊วแล้ว นี่ หมึกกรอบ ยั่วยั่ว หมึกกรอบยั่วยั่วจ้า โอ้โห หมึกกรอบยั่วยั่วจ้า มา รีวิวฝั่งต้มยำบ้างเต็มเต็ม อันนี้แมงกะพรุนนะครับ ดึงดึงเลย แมงกะพรุนดึงดึงเลยจิ้มซีฟู้ดหน่อย อืม อร่อยมาก อันนี้ปลาดอลลีนะ ดอลลีก็ดึงดึง อืม อร่อยมาก นี่ปลาหมึกกรอบครับ อืม น้ำต้มยำที่นี่เข้มข้นมากนะนี่ เราใส่พริกเผาเพิ่มลงไป ขอเขาได้นะ จะเห็นว่าเลยว่าเข้มข้นมาก อร่อยมากเลย น้ำดำก็ใช้ได้นะครับ รสชาติดี นี่ก็ใส่ไปหลายอย่างแล้วเหมือนกัน สาหร่ายวากาเมะ อูด้ง น้ำใสหมอกินกับอูด้งนะครับ แล้วก็หมูผักต่างๆ นี่กินสองคนนะครับ หมดไป สี่ร้อยหกสิบเน็ตนะครับ ถูกมาก